สวัสดีครับวันนี้ครับมาเจออย่างนี้แล้วผมกับผมสกาโอเคคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม วันนี้เรามีรถแต่งอีกแล้วสี่ประตูแต่งเหมือนเดิมครับผมนะโหลดเตี้ยนิดนึงครับผมนะกับตัวนี้ครับผม D-Max ครับผมนะเป็น D-Max สี่ประตูเลยมาดูครับนี่ด้านหน้าของตัวนี้เป็น D-Max ครับตัวนี้เป็นตัว Gold Series สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน นั่นเองครับผมนะอย่างแรกคือกระจังหน้าเราสายแต่งอยู่แล้วนะเราเปลี่ยนมาให้เป็นแบบกระจังหน้าแววๆสวยๆแล้วก็จะเป็นโลโก้ Gold Series คือ Isuzu สีทองนะครับผม กระจังหน้าตัวนี้คือข้อดีคือระบายอากาศง่ายรอบตัวนี่คือจะเป็นแบบแววสวยงามด้านล่างก็แวว สีขาวมุกสวยงามแล้วก็ไฟหน้าเราเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วครับผมนะเป็นลูกแก้วนี่ครับผมโปรเจคเตอร์มาแล้วให้ความสว่างไสวดีกว่ารถทั่วไปดีกว่าไฟปกตินะครับผม ตัวนี้ก็คือแต่งมาเรียบร้อยครับผมไฟตัดหมอกอะไรครบเลย นี่คือถูกใจครับตัวนี้มีจมูกเรียบร้อยอ่าหายใจดีตัวนี้คันนี้คือระบายอากาศดีมากเลย แต่งสวยๆสีขาวเพราะว่าอีซูซุสีขาวนี่ลูกค้าหารเยอะครับผมตัวยกสูงแล้วมาโหลดเตี้ยจัดทรงดีมาก มาดูด้านข้างครับด้านข้างเราเห็นได้ชัดก็คือเปลี่ยนแม็กมาแล้วจัดทรงมาแล้วผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวยกสูงแล้วมาโหลดจัดทรงนิดนึงนะแม็กเราได้แม็กสองพันยี่สิบแม็กใหม่ยางใหม่แม็กสองพันยี่สิบเลยยางสวยๆครับผมนะอ่ารหัสยางตัวนี้ก็คือจะเป็นเลขก็คือเบอร์ยางสองห้าห้าครับผม อาร์ สิบแปด ทรงสวยๆล้อล้นนิดเดียวเองเพราะว่านี่มีคิ้วล้อมาช่วยตัวยกสูง มันจะทำให้ดูบึกบึนแล้วก็ลุยง่ายครับผมนะรถจากสูงรถมานิดนึงไม่เตี้ยมาก คันนี้ถือว่าสวยงามเลยมาพร้อมกับบันไดข้าง บันไดข้างเราไม่ได้ถอดออกครับผมบันไดข้างสีเดียวตัวรถเลยนี่ขึ้นง่ายขึ้นลงง่ายครับผมนะสำหรับพ่อแม่บางทีเราทุกพ่อแม่บรรทุกง่ายอีก ส่วนกระจกมองข้างตัวนี้คือจะมีพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเป็นไฟฟ้ามาเลยนี่ครับกระจกมองข้างสวย สีขาวมุกสวยมากโลโก้ Hi-Lander ก็ อย่างที่เห็นตัวยกสูงครับผมนะแล้วก็มาดูที่มือจับ มือจับของเราจะเป็น Gold Series ทับทิมสะท้อนแสงเรียบร้อยครับผมนะกันรอยได้ด้วย คิ้วกันสาดแล้วก็มี ใช้งานคันนี้ก็คือเป็นรถแบบว่าเหมือนทรงเดิมแต่ว่าแต่งแบบว่าขับเดิมเดินดีกว่าครับผมนะเอาคันนี้ไปเลยโหลดนิดนึงเปลี่ยนแม็กอย่างอื่นเดิมหมดเครื่องเดิมท่อเดิมเงียบๆพ่อแม่ก็คือสบายใจด้วยครับนะเราสายแต่งสวยงามคันนี้ก็คือ clean ดี ถือว่าทรงสวยครับผมนะคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันภายในมีอะไรเราไปดูข้างในกันครับผม นี่ครับผมปุ่มคอนโซลด้านคนขับนะครับด้านข้างนะครับผมจะเป็นปรับองศากระจกนี่ปรับองศากระจกไฟฟ้ามาแล้วปรับกระจกซ้ายขวาแล้วก็พับกระจกด้วยนะครับผม แล้วก็กระจกทุกบานก็คือเป็นแบบไฟฟ้าปรับออโต้ปกติเลยนะครับผมตัวนี้ก็คืออย่างที่เห็นลายไม้เห็นเนี่ยตรงนี้นะ ลายไม้จะเป็นลายไม้สีดำก็คือจะไม่ดูแก่ตัวนี้ลายไม้สวยมาก เป็นหนังสีดำเดินด้ายแดงครับผมนะแต่งมาสวยมากคันนี้นะครับผมนะรถเดิมๆมาดูภายในครับตัวนี้ภายในก็คือที่บอกครับลายไม้มาแบบ สวยครับตัวนี้เรียบหรูดูดีแล้วก็ด้านล่างหน้าจอเราเป็นหน้าจอสัมผัสตัวนี้นะ สามารถปรับวิทยุต่างๆได้เลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับผมรับสายวางสายง่ายมากด้านล่างอย่างที่เห็นก็คือจะเป็นโหมด การใช้งานเปิดแอร์ต่างๆนี่เป็นพัดลมแรงพัดลมนะ นี่แรงลมอันนี้เป็นน้ำยาแอร์ตัวนี้เป็นโหมดครับผมว่าลูกค้าจะได้โหมดไหนนี่ดีมากเลยถ้าเกิดรถเรามีฝ้าแนะนำให้ลูกค้ากดตัวนี้ฝ้าหลังก็จะหายไปแต่ถ้าฝ้าหมดแล้วให้กดคืนมาเพราะว่ากระจกเปิดนานๆมันจะร้าวได้ คอนโซลตรงกลางตรงนี้ครับตรงหัวเกียร์คันเกียร์ก็เก็บลายไม้มาสวยมากเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed ครับเครื่อง สามพัน ประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้นะขับก็คือถือว่าประหยัดน้ำมัน ภายในตรงเนี้ยสวยมากก็แสดงว่ารถใช้งานมาไม่หยาบเลย ใช้งานแบบว่าใช้งานดีมากภายลายไม้สวยงาม ลูกค้าท่านไหนสนใจครับผมนะเข้ามาดูรถก่อนทดลองขับรถขับดีเครื่องแรงเครื่องเดิมด้วยวันออกรถเราคือเปลี่ยนของเหลวให้หมดแล้วก็รับประกันสามเดือนสามเดือนรับประกันอะไรบ้างรับประกันทุกอย่างเลยครับผมนะรับประกันทุกอย่างยกเว้นสองอย่างแค่น้ำมันเครื่องแห้งกับน้ำหม้อน้ำอันนี้คือวันออกรถเราเปลี่ยนให้แล้วลูกค้าดูแลนิดนึงก็คือสบายคันนี้ก็คือขับทางไกลหายห่วงเลย โอ้ด้านหลังก็จะเป็นลายไม้เหมือนกันคอนโซลปรับกระจกพวกนี้ครับเนี่ยลายไม้กระจกขึ้นลงปกติเลยแล้วก็นี้เป็นโครเมียม ส่วนเบาะ สะอาดมากต้องบอกว่าสะอาดมากเป็นเบาะสีดำแล้วเดินด้ายแดงก็คือเบาะไม่ไม่ช้ำเลยเบาะสวยมากเลยครับนะตอนนี้ เราทำให้ภายในก็สวยนั่งสบาย มาดูด้านกระบะท้ายกันกระบะท้ายของคันนี้สี่ประตู กระบะมันเล็กหน่อยแต่ว่าให้ดูเลยเห็นไหมครับคำว่า D-Max ไหม ถ้าไปว่า D-Max ตัวเนี้ยกระบะแท้มาด้วยอาจจะติดจากศูนย์เลยเนี่ยดูรอยไม่มีรอยเลยไปรถคันนี้ไม่มีทางทุกหนักภายในสวยเลยคันนี้สีขาวมุกด้วยสวยงาม เนี่ยไฟเบรกตรงที่สามเป็นสีขาวรุ่นนี้จะเป็นสีขาวนะของเดิมมาอย่างนี้เลยสวยงามมากครับไล่ฝ้าก็มีเนี่ยผูอะไรสะอาดตัวนี้ก็คือรถดีมากเลยทำมาดีครับผมนะ บรรทุกได้ด้วยขับซิ่งได้ด้วยครับผมนะรถเดิมๆ clean clean แต่งแต่แม็ก ก็คือประมาณสายแอบแอบในแต่งคันนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับคลิปที่เรารีวิวไปคันนี้ก็คือ D-Max สี่ประตูรถคันนี้เราการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมอย่างแน่นอน ถ้าเกิดมีชนหนักน้ำท่วมเราซื้อคืนเต็มราคาคันนี้ก็คือถือว่าถูกมากแล้วก็รถของเราก็คือฟรีอะไรบ้างฟรีสปาคาหนึ่งปีฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการฟรีทุกอย่างเลยประวัติดีฟรีดาวน์ผมนะอยากให้ลูกค้าคือมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับผมนะมากับเราก็คือจองจัดจบ เราช่วยจนได้ออกรถแน่นอนครับผมนะฝากติดตามไว้ด้วยครับผมเป็นโอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์สาระดีๆรถใหม่ เกี่ยวกับมือสองสอบถามเราได้ติดต่อมาเลยเดี๋ยวมีเบอร์ทิ้งให้หลังคลิปนะครับผมสวัสดีครับ